ทุกคนคะ พอเรารอเครื่องนะคะ รอแล้วรออีก รอแล้วรออีกนะคะ ก็ได้รับอีเมลนะคะ จาก airline นะคะ บอกว่าเขาเปลี่ยนประตูนะคะ จาก 73 เป็น 83 ซึ่งเราต้องมาทางนี้นะคะ โอ้อันนี้แบบ สำหรับแบบ ใส่ถ่ายรูป ว้าว ใส่ถ่ายรูปทุกคน close already คือใส่แล้วแบบถ่ายรูปถ้าเกิดว่าใครอยากถ่ายรูปเนาะ ชุดญี่ปุ่นเนาะ อันนี้บรรยากาศด้านนี้นะคะทุกคน ถ้ามองออกไปด้านนี้ก็จะเป็นแบบ ก่อนหน้านี้เรานั่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เขาก็บอกว่ามีปัญหาด้านการจอด แล้วก็เขาให้เรามาขึ้นที่ประตู 83 อันนี้ก็ 81 ถึง 99 เนาะ เดินตามเข้าไปเลยค่ะ มันก็มีจอดอยู่สองฝั่งนะคะ ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้ มันอาจจะเป็นเครื่องนี้ก็ได้ ดูตากล้องค่ะ คุณผู้ชม <laughs> ทุกคนคะที่ถ่ายไว้เนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ ถ่ายไว้ดูเอง ถ่ายไว้ดูเอง ไม่ได้แบบไปอยากไปแบบ โชว์อะไรมากมายกับเพื่อนๆนะคะ คือถ่ายไว้เก็บไว้ดูเอง <laughs> การเดินทางของตัวเองนะคะ ทุกคน เวลาผ่านไปคงไม่ย้อนกลับมาอีก ว่าเราไปทำอะไรบ้างเนาะ ถ่ายเอาไว้แล้วก็ได้เห็นโมเมนต์นะคะ โอเค นี่ เครื่องเบลเลอร์เลย คงเป็นเครื่องนี้แหละที่จะขึ้นเนาะ ประตูมันบอกมาทางนี้เนาะ เดินไปอีก โอเค ขอบคุณค่ะ ด้านโน้นก็เยอะแยะเลยทุกคน นู้นด้านโน้นเยอะแยะเลย จอดเรียงรายกัน ตรงนี้เขาทำค่อนข้างมืดนะทุกคนนะ ไม่มีอะไรข้างๆกำแพงเขาไม่ได้ขายอะไร ไม่มีช็อปอะไร มีแต่ทางเดิน ทางเดิน ทางเดิน ตอนนี้5 โมงกว่านะ เก็บบรรยากาศเอาไว้ดู แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วย <laughs> คือข้อมูลต่างๆก็ไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นเหมือนกับส่วนตัวส่วนตัว ส่วนตัวหมายถึงว่าไม่ได้ศึกษาแบบสมมติว่าซื้อตั๋วยังไง เดินทางยังไงอะไรบ้างอ่ะ เราไม่ค่อยจะแบบไม่ได้โฟกัสตรงนั้น เพราะว่า เก็บเรื่องราวของตัวเองไว้แบบไว้ดูเองมันหนึ่งไม่มีเวลาไปศึกษาด้วย เพราะว่า <laughs> ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นโฟกัสแต่ว่าการเดินทางมันเป็นยังไงบ้างแค่นั้นเองนะทุกคนนะ ก็แชร์เพื่อนๆดู ร้านค้าบรรยากาศ โอเค ทางนี้ก็มีร้านค้าเยอะแยะเลยเนาะนี่เนาะร้านขายของฝากมีทั่วไปนู่นทางนู้นก็มีจะเป็น duty free ไม่ต้องเสียภาษี โอเคนู่น83ไปตั้งไกลนู่นคนก็เยอะพอสมควรวันนี้ไม่แน่นมาก Oh my god เดินไกลอยู่นะทุกคนเราเป็นนั่งรออยู่ประตู73เนาะแล้วก็เขามาเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนบอกว่า83พะนะก็ต้องมา Souvenir shop souvenir shop ถ้ามาซื้อที่นี่บอกว่า free tax พะสันวะแต่ราคาแพง บางทีแพงกว่าข้างนอกอีกคุณผู้ชม นี่ไง83นี่ไงพลอยฮะอันนี้81อ๋อ81อ๋อนี่81นู่น83ตรงนู้น เจอแล้วทุกคนถึงแล้ว83หาที่กรอกน้ำมีไหมโอ้นี่ไงเจอแล้ว ไปกรอกน้ำก่อนนะทุกคนนะ เอาขวดออกมา กรอกน้ำกรอกน้ำไปกินบนเครื่อง ถ้ากินตอนที่เขาไม่มาเสิร์ฟเนี่ย เอานี่ออกมาให้หน่อยมาเปิดฝาให้หน่อย เอากรอกให้หน่อยเปิดตรงไหนเนี่ย มี2ขวดนะ
ขวดเดียวก็พอ
ขวดเดียว
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวให้ไอกินก่อน
เราต้องไปเอานี้เอาอีก
ไม่ต้องนะ
ไม่
โอเค
ตอนออกไป
อ๋อโอ เค
you have too many เขาก็เสิร์ฟน้ำอยู่แล้วจะไปเอาอีกอะไรมากมาย
โอเค thank you
แล้วใครบอกให้เอาปากไปจุ
อ๋อ sorry you เอาขวดใหม่ก็ได้ you ทาน you ขวดใหม่อ่ะ you ไม่ดื่มน้ำเหรอ you ดื่มแต่โค้กเหรอ <laughs> คุณผู้ชม ไกด์ชอบแต่โค้กคนละถืออยู่คนละเห็นไหม ไม่เคยดื่มน้ำธรรมดาเลย โอเค เราจะไปนู่น83ไปนั่งหาที่นั่งปะขอบคุณนะทุกคนนะ หาที่นั่งก่อนนะ <laughs> เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณค่ะ